ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเด้อครับพาพี่น้องมาต้มไก่ครับมื้อนี้ต้มไก่แบบบ้านๆมาเบิ่งวัตถุดิบเฮา อันนี้ได้ไก่บ้านมาครับ ต้มใส่บักกอกครับ ต้มส้มบักกอกใส่พริกดิบพร้อมอันนี้ไว้ปิ้งว่าซั่นครับ สิปิ้งให้ยายพลส่วนหนึ่ง นี่ข่าตะไคร้เฮา มาข่างามครับ ใบมะกรูดครับใส่ผักหอมไปพร้อมแล้วครับมาต้มไก่นำกันครับวันนี้ ต้มไก่สดร้อนๆครับฝนตกมาเช้าบรรยากาศเย็นๆเนาะกินต้มไก่แซ่บๆนำกันเด้อครับ อันนี้เฮ็ดทานครับ <laughs> ดังดังทานไว้ครับ เดี๋ยวข้างหม้อก่อนหม้อครับพร้อมเรียบร้อยแล้ว ข้างหม้อสิต้มไก่ครับหม้อเดือดแล้วครับ ใส่เกลือลงไปก่อน ข่าครับ ตะไคร้ แล้วก็ ไก่ลงไปเลยครับ ตามด้วยส้มบักกอกครับ บักกอกก็บ่ทันได้แก่ปานใดมันสุก มันจั่งส้ม ส้มกอกไปหน่วยหนึ่งครับ แล้วก็ต่อด้วย ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลย หม้อฟดแล้วครับ ใกล้ได้แล้ว มาเบิ่งปิ้งไก่เรา อืมเหลืองงามแท้ มีตับกับน่องหนึ่งครับกับเนื้ออก อันนี้จี่ พริกจี่ท่าตำแจ่ว เหลืองงามงาม อันนี้ ใกล้ได้แล้วต้มจักหน่อยหน่อยก็พอดี บีบบักนาวปรุงเลยครับบัดนี้ สุกแล้วครับ นี่ต้มไก่ร้อนร้อนครับ อืมเป็นไง ไก่บ้านครับ ไก่บ้านร้อนร้อนนี่พอดีเลย ไปเลย เป็นจั่งใดล่ะครับ สูตรง่ายๆครับ สูตรต้มไก่บ้านใส่นี่ล่ะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ได้แล้วครับ อืม ปิ้งไก่เบิ่งปิ้งไก่เราบัดนี้ ปิ้งไก่เราก็สุกแล้วครับ อันนี้สูตรปิ้งครับอันนี้ อันนี้ไว้ให้ยายพล ยายพลว่าอยากปิ้งว่าซั่นครับ อืม สองเมนูครับ แล้วสิเฮ็ดแจ่วเดะบัดนี้ แจ่ว แจ่วกินกับต้มครับ แจ่วกินกับต้มไก่ เหยาะปลาร้าลงไปนำหน่อยหนึ่งครับ อืม เรียบร้อย เสร็จแล้วครับเมนู รวมไก่บ้านมื้อนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นเมนูต้ม และก็ปิ้ง แล้วก็แจ่วครับ มาเบิ่งใกล้ๆกันรอบหนึ่งสีสันน่าทานบ่ครับ นี่กับข้าวแลงง่ายๆครับ เดี๋ยวสินั่งกินสู่พี่น้องกินเนาะ อ่ะ มากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
มาเด้อครับบัดนี้
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องกัน
ยายพลได้ปิ้งนั้น ส่วนของผมได้ต้มครับ อืม ต้มไก่บ้านแซ่บๆ อืม แซ่บ
กินข้าวแลงตะเว็นมื้อนี้มาเด้อกินข้าวนำยายพลเด้อ
มาเด้อครับ
นี่ปิ้งไก่
เมนูง่ายๆครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านมื้อ หลังฝนตกเนาะฝนตกแรงแรง
อืมฝนตกแรงขนาด จั่งใดยังจกเห็มๆมามันอยากเซาแล้วล่ะ
อืม
ฟ้าร้องผ่าหัวปลาเข็งล่ะ
ก็เลยอยากซดร้อนร้อน แม่ไม่ตับมัน
อืม
แจ่วส้มนี่นะ ต้มไก่ก็ยามเกี่ยวข้าวแหล้วเนาะ
อืม น้ำพู้นแหล้วมันมัน
อืม
ยามนี้ก็แซ่บคือกันล่ะวะ
อืม
แต่ไข่มันนี่กินข้าวบ่แซ่บนำวะ <laughs>
อ่ะคลิปมื้อนี้เล็กๆน้อยๆครับจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เบิ่งจนจบครับ ต้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า เคยอีกรอบสองก่อน
กินข้าวแล้วแล้วยายพลได้ พู้นสนใจเนี่ยยายพลเลาได้หมกปลาซิวครับ ตอนแรกว่าสิมากินนำกันนั่นล่ะ อืม โอ้ย หมกปลาซิวลงโต่ง
อืม
อืม อ่า
สุกบ่บัดนี้
ปลาซิวสุกแน่นอนผลเลียลิ้นรวบๆอยู่ <laughs> ได้หมกปลาซิวครับ
จำให้
ยายพลกินอีกอยู่
อืม
กินกับปิ้งไก่เลาล่ะครับ แต่แซ่บ อืม มาเด้อหมกปลาซิวบัดนี้
เอาก่อน
ตื่มกันอย่างที่สองครับ รอบสองครับ <laughs> ยังบ่กินหมกปลาซิวบัดนี้
กินข้าวกับหมกปลาซิวมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นคือว่าปลาซิวยามนี้บ่ขมคือขมอยู่ว่ะ
พี่หม่อนกินหมกปลาซิวบ่
เพิ่นคือว่ามันไปฝากไว้กับผักกะเดายามนี้ อ้าวลาบ่กินบ่ แซ่บแซ่บหมกปลาซิว
คุณผู้อยากนำยางฮอนอยู่
พูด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  <laughs> ยางงอนอยู่พุ่น
เอ้า
โอ้หุ่น
มันกินหมกปลาซิวได้หมาตัวนี้
แซ่บ
แซ่บบ่ มันหอมผักอีตู่ดีเด้ เอ้า อันนี้ก็เด็กน้อยเว้ย เอาบักโม่ เอามัน ถือบ่ขมบ่ หึ ถือบ่ขมบ่หมกปลาซิว